สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแจ็คกี้บายกบหมานสารคาม วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมนะครับ ก็หมายที่มากับพี่หนูวันนั้นนะครับ ก็คือกัดดีแต่มันมีแต่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ฝนพายุเข้าครับ ฝนตกอยู่ สามสี่ วัน หมายเปลี่ยนหมดเลยนะครับ หมายนี่เปลี่ยนหมดเลยน้ำน้ำท่วมสูงขึ้นเยอะกว่าที่ผมมารอบที่แล้วเลยนะครับ ก็มีนักตกปลาหลายท่านถามผมไว้คลิปที่แล้วนะครับ ในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับว่าหมายเนี้ยมันอยู่ตรงไหน ก็คือรอบที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับ ก็เลยบอกไม่ถูก ผมมาจากสารคามนะครับ ก็คือก่อนถึงบรบือ สิบสาม กิโล ยูเทิร์นเลี้ยวกลับเข้ามาตรงอ่าเข้าเลี้ยวเลี้ยวเข้าตรงอบต.บ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ขี่ตรงมาเรื่อยๆอีกประมาณสักห้ากิโล ก็จะเจอบ้านเก่าใหม่นะครับ พอเจอบ้านเก่าใหม่ก็ตรงมาอีกนิดนึง แล้วก็ประมาณสองร้อยเมตร มันจะมีสามแยกนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นเห็นอ่างเก็บน้ำอันนี้เลยนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าอ่างเก็บน้ำนี้มันชื่ออะไร ผมยังไม่เห็นป้ายนะ เดี๋ยวผมจะลองวนดูให้แล้วกันนะครับ ขากลับว่ามันมันมันชื่ออ่างเก็บน้ำอะไรนะครับ ก็เผื่อนักตกปลาท่านไหนอยากอ่าตามรอยหมายมาหมายนี้ก็ก็ลองลองมาดูครับ search Google ดูนะ ผมว่าน่าจะขึ้นนะครับ search แผนที่ Google ดูว่าอบต.บ่อใหญ่แล้วก็บ้านเก่าใหม่นะครับ ก็ยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุยกันครับ วันนี้เปลี่ยน short lead มาใหม่แล้วนะครับ ผมใช้ สามสิบเลย กลัวมันพลาดกลัวมันขาดนะครับ ก็จะแข็งๆหน่อย แต่การพลาดท่านผู้ชมแข็งไว้ก่อนดีกว่า เพราะเผื่อเจอของใหญ่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ท่านผู้ชมขอแค่มีศรัทธาเสียดายแดดไม่ออกนะท่านผู้ชม ถ้า ไม้แรกกัดเลย ไม่ได้มองท่านผู้ชม มัวแต่หันไปทางอื่นนะไม้แรกกัดเลยท่านผู้ชม ไม่ได้มองไม้แบบนี้กบยางอะใช้กบยางท่านผู้ชมดีที่สุดแล้วผมว่า ลุยได้
Okay.
น่าเสียดาย เสียดายไม้เมื่อกี้ไม่ได้มองมัวแต่หันดูทางอื่นอยู่ โดนครับ โดนจนได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย เซ็งเลย โอ้ โอ้ยเซ็งเซ็ง โอ้ ท่านผู้ชม เซ็งเลย โอ้ยตี ตีตั้งแต่เช้าเพิ่งจะกัดนะท่านผู้ชมเสือกหลุดอีก โอ้เซ็ง วันไม่หมานนะท่านผู้ชม ดูดิ สับจนขึ้นมาบนข้างบนแล้วนะ อืม โอ้ มันมันมันแง่งเดียวนะท่านผู้ชม เบ็ดมันทะลุแง่งเดียวอีกแง่งหนึ่งมันเข้าไปในยาง
Okay.
โอ้ พลาดโอกาสแล้วท่านผู้ชม ดูแต่ละตัว ท่านผู้ชม โอ้ย ดูปลาแต่ละตัวคลองนี้ เฮ้ย ตัวอ่าตัวแรกที่หลุดเนี่ยใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับที่หลุด โอ้ยมีแต่ไซส์ด้ามเบ็ดกระเปียกเดียวคลองนี้สงสัยต้องปล่อยครับเล็กเกิน แต่พอมีแต้มนะท่านผู้ชม พอมีแต้ม เล็ก เล็กๆยังกัด รุ่นฮาวเป้งฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อกบหมานสารคามนะครับ อันนี้อ่า น่าจะรุ่น อ่า มิดด้ามนะครับ ไม่ได้ตกกบยางนานท่านผู้ชม <laughs> ลืมชื่อรุ่นเหยื่อแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวปล่อยครับท่านผู้ชมถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวปล่อย ไปอย่างไว <laughs> รุ่นฮาวเป้งท่านผู้ชม เฮ้ย ไป ตีไปเรื่อยครับเผื่อหมานเจอตัวใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ โอ้ย หายากจริงครับปีนี้ปลาตัวใหญ่ มีแต่ไซส์อย่างนี้เกือบทุกหมายเลยที่ไป อืม โอ้ย เฮ้ยกระสูบใหญ่ท่านผู้ชม เฮ้ยมาไงวะเนี่ย ท่านผู้ชม เฮ้ยกระสูบใหญ่มาไงอ่ะท่านผู้ชม กระสูบใหญ่มายังไงครับ เฮ้ยผิดคิว ผิดคิวมาได้ไงท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ยมันมาอยู่ในคลองอ่ะ โอ้ตัวใหญ่ด้วย สุดยอด โอ้ตีปลาช่อนอยู่ท่านผู้ชม กระสูบมาไง โอ้กัดกบโดดท่านผู้ชม กัดอ่ากบรุ่นช่อนชอบนะครับ ของกบหมานสารคาม โอ้โห เข้าเต็มเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้ยตอนแรกผมนึกว่าปลาช่อน โอ้กระสูบใหญ่ เสร็จแล้วครับหนึ่งแต้มกระสูบหลังจากไอ้ปลาช่อนน้อยหลุดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะได้อีกตัวหนึ่งก็ปล่อยไปแล้ว ได้รางวัลปลอบใจเป็นกระสูบใหญ่แทนนะท่านผู้ชม yes เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม กับปลาช่อนสองนะครับกระสูบหนึ่งผิดคิวมานะครับ เพราะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวอ่าทริปไหนผมออกวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจะถ่ายยาวๆให้เลยนะครับก็ ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกบหมานนะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ